วันนี้เห็นมาตัวเดียวค่ะ เยอะๆไปไหนวันนี้เงียบเลยค่ะวันนี้เงียบ นู่นหางหางขาว อ๋อนกเอี้ยงนกเอี้ยงนกเอี้ยง นกเอี้ยงมาข้างหลังเอา เปลี่ยนกันลงมากิน <laughs> ตัวหนึ่งวิ่งไปตัวหนึ่งวิ่งมาค่ะ อยู่คนละมุมเลยทีเนี้ยอยู่คนละมุมแหละ นู่นน่ะ <laughs> อยู่คนละมุมคนละมุมคนละ ฝั่งคนละโซนต้นไม้ นี่อีกตัวนึงก็อยู่ฝั่งนี้ค่ะ โอ้ย มันกินลอกแบบนี้นะ แค่นี้ก็ตกใจกลัวกันแล้ว นกเขา <laughs> นกเขากับนกเอี้ยงเรียบร้อย อ๋อมาแล้วมาแล้วโอ้มาแล้ว โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กระโดดลงมาแล้วค่ะ นั่น นั่นมาเร็ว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  มาเร็ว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  มามา มามา เอ๊ะกลัวอะไรมา มาเร็ว เขาจะหมดแล้ว ไปไหนละ จะอิ่มไหมตัวนี้ตัวนี้อิ่มแล้วแหละเขาถึงจะลงมากินเนาะ เปลี่ยนกันกินเปลี่ยนกันกิน เอา นั่นโผล่หน้ามา <laughs> ลงมาลงมาเร็วลงมาเร็ว มาเร็ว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  ลงมาเร็วลงมาเร็วลงมาเร็ว มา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  มาเร็ว มาเร็ว มา มา ลงมาเร็ว มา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  มามา กลัว วันไม่เห็นกลัว นู่นนะคะ <laughs> ทำอะไรตรงนั้นมาเลย มา มาทางนี้ มาเร็ว เร็ว มาเร็ว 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 มาทางนี้เร็ว ไปทำอะไร มาเร็ว ดูทำหน้า เหมือนฟังเราพูดรู้เรื่องเนาะ มาเร็ว มาทางนี้เร็ว มา มาเร็ว เร็ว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  มาทางนี้เร็ว ไม่ต้องกลัว มาเลย กินขนมเร็ว เร็ว มาเร็ว มากินขนมเร็ว เร็ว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  มาเร็ว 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 รีบวิ่ง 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 เร็ว มาเร็ว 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 ตัวนี้มาแล้วนี่ ไปไหนล่ะ ลงมาเร็ว เอา เอา สู้เขาไม่ได้ <laughs> มาลงมา อยู่ละนิ่งแล้วทีนี้ นกพิราบมาเจอแล้ว นกพิราบมาเจอแล้ว เกี้ยง <laughs> เนี่ย โอ้แสดงว่าตัวนี้เก่งกว่าหางขาว นู่น นู่นนะคะหางขาวแอบอยู่ทางโน้นนะ มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว อิ่มเหรอ อิ่มเหรอ ไม่กินเหรอ จะกลับแล้วนะ นู่นตัวนั้นอิ่มแล้ว สีน้ำตาลอิ่มแล้วไปแล้วค่ะ นู่นไหนแล้วนู่น ทำอะไรอ่ะ สองตัวนั้นน่ะนั่น ทำอะไรกันน่ะ หรือว่าแม่ลูกนะ นั่น หรือว่าแม่เอาขนมให้ลูก นั่น นะ เลียให้กันเลยนะ แต่งขนสวยให้กันอ่ะ นั่นแม่ลูกเหรอ อ่ะ นั่น สงสัยแม่ลูกเนาะ แต่งขนให้กันนะอ๋อมาแล้วมาแล้ว เอาแม่ลูกจริงๆนั่น มาแล้ว ตัวนั้นไปตัวนี้ได้กินค่ะ เดี๋ยวตัวนั้นมาตัวนี้ก็วิ่งหนี <laughs> เก็บภาพนกภาพกระรอก เก็บภาพปลา <laughs> ตามธรรมชาติค่ะ ในสวนในสวน ในสวน ในบึง อ๋อเสียงดังไม่ได้เขาจะวิ่งหนีค่ะ <laughs> ต้องเบาๆค่ะเขาจะวิ่งหนี เขามาใกล้เหลือเกิน มาใกล้มากค่ะ อีกตัวไปไหนอ่ะ โอ้ โอ้ นู่นนะคะหางเขานะ คุณยายนี่เก็บภาพไม่เป็นเนาะหางยาวขนาดนั้นยังไม่ใช่ นู่น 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 โอ้ขึ้นมาโชว์แล้ว ขึ้นมาโชว์ตรงนี้แหละ มาอีกตัวแล้วค่ะมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้ว ตัวนี้ลูกเนี่ยตัวนี้มาค่ะตัวนี้มาเนี่ย หางแดงกับหางขาวมาเจอกันค่ะ นี่หางขาว นั่นหางแดงนั่น ตามก้นเอา ไป หางแดงไปหางแดงไปหางขาวอยู่ ไปไหนละหางแดงไปไหนละ อยู่แล้ว หางขาวไปค่ะเห็นไหมเปลี่ยนกันคนทีละรอบจริงๆ แล้วก็หางแดง ลงมากินแต่หางขาวไปไหนไม่รู้ กินให้อิ่ม นะกลัวนะตัวนี้ก็อยู่ด้วยกันก็ทะเลาะกันดูสิขอเป็น <laughs> ดงนี้ก็สวยค่ะกระเจียว โอ้สวยมากเลย ตรงนั้นสีขาว สีขาวตรงกลางแล้วก็สลับชมพู สวยมากเลยค่ะ ตรงโน้นอีก เป็นทิวเลยค่ะ โอ้ ตรงนี้ ไปเดินค่ะ นูนสีขาว นี่หอมมาก หอมมากเลยค่ะ กลิ่น หอม สวยจังเลยค่ะ สวยมากเลย มาดูแปลงนี้อีก อุ้ย ดูดอกไม้ก็สบายตาค่ะ ดูแต่ปลาทุกวันก็เบื่อ เบื่อปลา แต่ก็ไม่รู้จะไปเก็บภาพอะไรดี มันไม่มีภาพให้เก็บ ให้ได้เราได้ถ่ายคลิป ก็จึงจำเป็นที่จะต้องเอา ปลาเอานก เอากระรอกค่ะ ภาพ อุ้ยสวยงามมากเลย ไปแล้วค่ะ โอเคค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เก็บภาพที่ดอกไม้ก่อน ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม กดเลิฟ กดไลค์ให้คุณยายกับหลานๆ JR ด้วยค่ะ กดติดตามให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย